สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆ ห้า ประตูแจ๊ส จี ดี นะครับ ปี สองพันห้า นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้สภาพสวยหนึ่งในร้อยได้เลยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Honda Jazz จี ดี เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ สีสันสวยงามเงาฉ่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆนะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้เลยครับ เป็น ห้า ประตูสุดฮิตแน่นอนนะครับ กับราคาและสภาพนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำภายในสวยๆนะครับ เกียร์ เจ็ด สปีด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ภายในงามๆเลยครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่สามพรานนครปฐมนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ แจ้งจาก A รถมือสอง รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน จองมัดจำได้ครับ ถ้าไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่แอดมินได้เลยครับ กล้าการันตีว่าได้รถแน่นอนนะครับ ห้า ประตูแจ๊ส จี ดี สภาพสวยๆหนึ่งในร้อยนะครับ ราคาแสนต้น ปี สองพันห้า นะครับ กับรถสภาพงามๆแบบนี้ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สามพรานนครปฐม เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนต้น ชอบ ห้า ประตู ชอบแจ๊สนะครับ ห้า ประตูสุดฮิตก็ Honda Jazz นี่แหละครับ ปี สองพันห้า เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับ ใช้งานแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ เอกสารครบ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับรถสภาพดีๆ คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ บุ๊กสวิตอยู่ครบเลยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ น็อตไม่ขยับเลยครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ นำมาฝากแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ แจ้งจาก A รถมือสองนะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทย กล้าการันตีการจัดส่งนะครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอนนะครับ นี่เลยเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนต้น อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางนะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ เรารายงานชัดรายงานตรง การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารก็ครบนะครับ และก็การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกนะครับ สีสวยนะครับ หลังคาก็ไม่ผุ สีงามๆนี้ครับ เงาฉ่ำเกียร์สมบูรณ์ เครื่องสมบูรณ์ ใกล้ไกลไปได้ทั่วไทยนะครับ กับราคาและสภาพนะครับ Honda Jazz จี ดี ปี สองพันห้า นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนเป็นมือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆ หนึ่งในร้อยคัดมาฝากนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น เราคัดให้เราเช็คเรียบร้อย และการันตีให้ครับ ก็พอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลยนะครับ สำหรับช่องนี้ลองมาชมมาเช็คนะครับ สามพรานนครปฐม ใครอยู่ใกล้ก็ได้เปรียบ ใครอยู่ไกลก็โทรเจรจา ขอรูปเพิ่มได้ ขอวิดีโอเพิ่มได้ หรือจะขอวิดีโอคอลก็ได้นะครับ จะได้มั่นใจและจะได้อุ่นใจสำหรับการซื้อรถนะครับ สำหรับผมก็กล้าการันตีนะครับ เพราะว่าเราคัดรถสีสวยมาฝากสมาชิก นั่นเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากๆนะครับ ที่สำคัญคือรถมือสองต้องดูครับว่าการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้ดีครับ แต่ที่แน่นอนคันนี้คัดมาจริง